โอ้
จำปาดะ
จ้า เห็นไหม เข่งใหญ่ๆวันๆก็ทำแต่อย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร
มาเที่ยวใต้ต้องกินจำปาดะ ซึ่งก็ผมไปเอาโฆษณาไม่ได้ข้าวหอมมาก
ที่กิน ทอดแล้วมันจะหอมมากเลย เนี่ยดูสิ นี่ก็ทำข้าวผัด ให้หนูโซดานี่ ข้าวผัดปลาแซลมอน โอ้ นี่กล้วย จำปาจากไหนอ่ะ
ลาสกา
อ๋อมาจากลานสกา ทอดก็กินดีนะ จริงๆ หอมเลยนะเธอ ช่วงนี้ไม่รู้นี่เอามาจากไหนนี่ จำปาจากไหนอ่ะ
ลาสกา
อ๋อมาจากลานสกา จำปาจากไหนอ่ะ
ลาสกา
อ๋อมาจากลานสกา นี่พ่อบ้าน นั่งนี่ก็ หอมอบอวน หิวเลย เอาไปทอดนะเธอ
ไม่บอกว่านี่สวยมาบอกเอา ผลไม้
บอกได้นี่จำปาดะนี่ไงผลไม้หอมๆจริงๆมันกลิ่นหอมนะ ใช่ไหม จริงๆมันมี
ทอด
จ้านี่ ข้าวผัด นะจ๊ะข้าวผัดปลาแซลมอน ให้หนูโซดานี่ อันนั้นต้องแกะไหมคะ ไม่ต้องแกะเอาไม่ต้องแกะ นี่เพื่อนๆดู โอ้ยดู เข่งเติบๆจ้า โอ้
ไม่บอกว่านี่สวยมาบอกเอา ผลไม้
บอกได้นี่จำปาดะนี่ไงผลไม้หอมๆจริงๆมันกลิ่นหอมนะ ใช่ไหม จริงๆมันมี
ทอด
เข่งเติบๆจ้า นี่พ่อบ้าน นั่งนี่ก็ หอมอบอวน หิวเลย เอาไปทอดนะเธอที่กิน
ข้าวหอมมาก
ทอดแล้วมันจะหอมมากเลย เนี่ยดูสิ นี่ก็ทำข้าว แต่จริงๆมันได้กลิ่นหอมนะมันอบเปิดออกมาจากถุงเนี่ย มันจะมีหอมมากเลย ขายพ่อบ้านเข่งใหญ่ๆวันๆก็ทำแต่อย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร
มาเที่ยวใต้ต้องกินจำปาดะ ซึ่งก็คงจะเอาโฆษณาไม่ได้ละ
อันนั้นต้องแกะไหมคะ ไม่ต้องแกะเอาไม่ต้องแกะ นี่เพื่อนๆดู โอ้ยดู เข่งเติบๆจ้า แต่จริงๆมันได้กลิ่นหอมนะมันอบเปิดออกมาจากถุงเนี่ย มันจะมีหอมมากเลย ขายพ่อบ้านพ่อ
เคยกินจำปาดะไหม
เธอเคยกินไหมเนี่ย เธอดูสิ ว้าว เข่งใหญ่ๆวันๆก็ทำแต่อย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร
มาเที่ยวใต้ต้องกินจำปาดะ ซึ่งก็คงจะเอาโฆษณาไม่ได้ละ
โอ้
จำปาดะ
จ้า เห็นไหม
ก็
แต่จริงๆมันได้กลิ่นหอมนะมันอบเปิดออกมาจากถุงเนี่ย มันจะมีหอมมากเลย ขายพ่อบ้าน อันนั้นต้องแกะไหมคะ ไม่ต้องแกะเอาไม่ต้องแกะ นี่เพื่อนๆดู โอ้ยดู
ไม่บอกว่านี่สวยมาบอกเอา ผลไม้
บอกได้อันนี้จำปาดะนี่ไงผลไม้หอมๆจริงๆมันกลิ่นหอมนะ ใช่ไหม จริงๆมันมี
ทอดแล้ว
นี่กล้วย
ข้าวหอมมาก
ไปกิน ทอดแล้วมันจะหอมมากเลย เนี่ยดูสิ นี่ก็ทำข้าว โอ้ อ๋อ มาจากลานสกาเหรอ เอออ่ะ ทอดก็กินดีนะ จริงๆ เข่งเติบๆจ้า เข่งใหญ่ๆวันๆก็ทำแต่อย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร
มาเที่ยวใต้ต้องกินจำปาดะ ซึ่งก็คงจะเอาโฆษณาไม่ได้ละ
อ๋อ มาจากลานสกาเหรอ เอออ่ะ ผัด ให้หนูโซดานี่ ข้าวผัดปลาแซลมอน นี่พ่อบ้าน นั่งนี่ก็ หอมอบอวน หิวเลย เอาไปทอดนะเธอ
แล้ว
หอมเลยนะเธอ ช่วงนี้ไม่รู้นี่เอามาจากไหนนี่ ผัด ให้หนูโซดานี่ ข้าวผัดปลาแซลมอน แต่จริงๆมันได้กลิ่นหอมนะมันอบเปิดออกมาจากถุงเนี่ย มันจะมีหอมมากเลย ขายพ่อบ้านพ่อ
เคยกินจำปาดะไหม
เธอเคยกินไหมเนี่ย เธอดูสิ ว้าว ไปกิน
เอาหอมมาก
ทอดแล้วมันจะหอมมากเลย เนี่ยดูสิ
มากเลยครับ
นี่ก็ทำข้าว
แล้ว
อันนั้นต้องแกะไหมคะ ไม่ต้องแกะเอาไม่ต้องแกะ นี่เพื่อนๆดู โอ้ยดูใกล้ๆจ้ะ เอ๊ะเธอมันเหมือนนี่นะเหมือนขนุนนะแต่ไม่ใช่นะ เหมือนมากเลยขนุนอ่ะไปแค่นี้แหละจ้าบ๊ายบาย แต่จริงๆมันได้กลิ่นหอมนะมันอบเปิดออกมาจากถุงเนี่ย มันจะมีหอมมากเลย ขายพ่อบ้าน โอ้ จ้านี่ ข้าวผัด นะจ๊ะข้าวผัดปลาแซลมอน ให้หนูโซดานี่ เข่งใหญ่ๆวันๆก็ทำแต่อย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร
มาเที่ยวใต้ต้องกินจำปาดะรอซึ่งก็บุงไปเอาโฆษณาไม่ได้ละ
โอ้
จำปาดะ
จ้า เห็นไหม อ๋อ มาจากลานสกาเหรอ เอออ่ะ ผัด ให้หนูโซดานี่ ข้าวผัดปลาแซลมอน หอมเลยนะเธอ ช่วงนี้ไม่รู้นี่เอามาจากไหนนี่ นี่พ่อบ้าน นั่งนี่ก็ หอมอบอวน หิวเลย เอาไปทอดนะเธอ จ้า นี่ ข้าวผัด ข้าวผัดนะจ๊ะ ข้าวผัดปลาแซลมอน ให้หนูโซดา นี่ นี่จำปลาจากไหนอ่ะ
ลานสกา
อ๋อ มาจากลานสกา ถ้าหน้าฤดูมันจะมีเยอะกว่านี้เนาะ หน้าฤดูของเขาเนาะ นี่วันนี้มีแค่นี้เอง อ๋อ ยังมีอีก เอ้า
ลานสก
อ๋อ มาจากลานสกาเหรอ เอออ่ะ อันนั้นต้องแกะไหมคะ ไม่ต้องแกะ เอาไม่ต้องแกะ นี่เพื่อนๆดู โอ้ยดูถ้าหน้าฤดูมันจะมีเยอะกว่านี้เนาะ หน้าฤดูของเขาเนาะ นี่วันนี้มีแค่นี้เอง อ๋อ ยังมีอีก เอ้า อ๋อ มาจากลานสกาเหรอ